นางเอกคืออดีตนักโทษที่ต้องมาแต่งงานเสริมดวงให้พระเอก คุณชายใหญ่ผู้เป็นเจ้าชายนิทรา แต่หารู้ไม่แท้จริงแล้วเธอคือสุดยอดหมอหญิงลึกลับ ฉายามือศักดิ์สิทธิ์หมอผี สามารถชุบชีวิตคนตุยได้ และที่สำคัญนะคะ เธอเนี่ยเป็นคุณหนูบ้านรวยที่บู๊เก่งสุดๆ แต่เพราะในอดีตค่ะ เธอต้องการปกป้องลูกทั้งสองของเธอ จึงยอมติดคุกแทนคุณชายสองคนเลวผู้เป็นน้องชายของพระเอกอยู่ 6 ปี และเมื่อเธอถูกปล่อยตัวออกมานะคะ เธอจึงเข้าไปในตระกูลพระเอกเพื่อสืบหาเรื่องลูกๆของเธอ และได้ช่วยพระเอกให้ฟื้นตื่นขึ้นมาค่ะ แต่พระเอกจอมโหดแสนเย็นชาคนนี้กลับร้ายกับนางเอกเหลือเกินนะคะ เพราะคิดว่านางเอกเนี่ยเป็นคนไม่ดี แต่มันพีคตรงที่ว่านางเอกฉันสู้กลับจ้า แล้วพระเอกนะคะก็ต้องการตามหามือศักดิ์สิทธิ์หมอผีให้มารักษาขาให้ โอ้ยพ่อคุณเขาอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้ แล้วส่วนเรื่องพ่อของลูกนางเอกนะคะ ก็คือพระเอกเนี่ยแหละ แต่มันดันมี story ที่ซับซ้อนนิดนึงค่ะ ในมินิซีรีส์คุกออกแม่เจ้า สุดเท่ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง ShortWave นะคะ จากนั้นเข้าแอปแล้วพิมพ์ 699593 ในช่องค้นหาเพื่อชมเรื่องนี้ได้เลย และสามารถติดตามการอัปเดตต่างๆเพิ่มเติมได้ทางช่อง ShortWave Thailand นะคะ